สวัสดีครับลูกค้าทุกคนนะครับมาเจอกับทางช่องของเราอีกแล้วนะครับช่องของเราเป็นช่องที่ขายกางเกงยีนรีวายมือสองขายเฉพาะรุ่นห้าศูนย์หนึ่งรุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะลูกค้าท่านไหนนะครับต้องการดูกางเกงยีนรีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองนะสามารถพิมพ์ชื่อช่องเข้ามาชื่อช่องยอดชายดีพลงามนะครับสามารถพิมพ์ชื่อช่องเข้ามาพอเข้ามาที่หน้าช่องแล้วสามารถจิ้มไปที่วิดีโอแล้วก็วิดีโอในช่องนั้นๆจะขึ้นทุกคลิปนะฮะก็สามารถเลื่อนไล่ดูได้เลยนะครับว่าลูกค้าต้องการดูกางเกงตัวไหนไซส์อะไรนะฮะแล้วก็ถ้าดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามายังแอดมินทางร้านของเราได้นะทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับมาดูกางเกงยีนรีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้นะครับเป็นสี Midnight Black นะฮะไม่ใช่ไม่ถึง Super Black นะฮะเป็นสี Midnight Black ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า Made in Haiti ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะมาดูรายละเอียดต่างๆนะครับมาดู ภาพนิ่งกับทางแอดมินเราได้นะครับกางเกงตัวนี้นะฮะทางให้ทางแอดมินเราถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับอ่าจะได้เห็นแบบชัดๆนะฮะบางทีการทำคลิปเนี่ยนะครับผมต้องแจ้งลูกค้าเลยว่าการทำคลิปเนี่ยถ้ามีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกคลิปทุกที่เลยฮะถ้ามีการเคลื่อนไหวอย่างนี้สีอาจเฉดสีอาจจะเพี้ยนไปบ้างนิดหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเราดูภาพนิ่งเนี่ยจะเทียบได้สมจริงมากกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็พิจารณาจากเลนส์กล้องของแต่ละที่นะฮะ แสงแต่ละที่นะครับปรับให้ดูเหมือนธรรมชาติไหมอะไรประมาณนี้นะครับกางเกงตัวนี้นะครับเป็นสี Midnight Black ไม่ใช่ Super Black นะฮะไม่ใช่สีดำนะฮะจะเป็นสี Midnight สีกลางคืนที่แบบเข้มๆเลยลูกค้า จะเป็นสีกลางคืนที่แบบเข้มๆส่วนด้านบนตัวนี้นะฮะด้านบนเขาจะฟอกมานะฮะตัวนี้จะเห็นเป็นฟอกขาวมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะ ฟอกให้สีอ่อนกว่าด้านล่างนั่นเองนะฮะตัวนี้จะสีอ่อนกว่าอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เกิดมาจากการใช้งานนะฮะกางเกงตัวนี้ใช้งานไม่กี่ครั้งนะฮะ อันนี้เกิดคือโรงงานผู้ผลิตเขาแต่งมาอย่างนี้เลยนะด้านหน้าก็เช่นกันนะครับคือเขาแต่งมาเลยนะฮะเนี่ยนะฮะเขาจะฟอกมาที่ช่วงหน้าขาอย่างนี้นะครับ ช่วงหน้าขานี้ฟอกมานะฮะส่วนข้างล่างนี้ก็ยังสีเข้มนะอันนี้ อันนี้เป็นแต่งมาจากเป็นมาตรฐานมาจากโรงงานผู้ผลิตเลยไม่ได้เกิดมาจากการใช้งานของเจ้าของเดิมแต่อย่างไรนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะผ่านน้ำไม่กี่ครั้งนะฮะสภาพยังดีๆใหม่ๆอยู่เลยนะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า Made in Haiti ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ กับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านะฮะเป็นสี Midnight Black นะครับ สภาพเข้มๆสวยๆนะฮะแต่งฟอกขาวมานิดหน่อยนะฮะด้านทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะลูกค้า ไม่ได้เก่าจากการใช้งานนะฮะที่สีเห็นสีขาวเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากการใช้งานของเจ้าของเดิมแต่อย่างไรนะครับ เป็นการแต่งมาจากโรงงานผู้ผลิตป้าย red ป้าย Red Tag อยู่ครบป้ายประเก็นอยู่ครบนะฮะสภาพสวยๆเข้มๆใหม่ๆป้ายประเก็นนี้ยังออกใหม่ๆอยู่เลยนะฮะเนี่ย กางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยฮะเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะจะไม่มีงานซิปนะครับ ลูกค้าจะเป็นงานกระดุมเท่านั้นนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ผมยดทวนให้อีกทีนะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า Made in Haiti ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการขอบคุณครับ